ข่าวด่วนครับทุกคน เพิ่งรู้นะครับว่าศิลปินคนนี้ก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเช่นกันนะครับ เมื่อคืนนี้หลายคนคงได้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับ ศิลปินรับเชิญในกลุ่มปิด นั่นก็คือคุณแม่ดอกอ้อทุ่งทองนั่นเองครับทุกคนที่มาเป็นศิลปินรับเชิญ ให้กับวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คุณแม่ดอกอ้อพูดอะไรบ้างถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้อุ้มอิมก็เก็บข้อมูลมาแล้วนะครับ คุณแม่ดอกอ้อนะครับได้มีการชื่นชมน้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่เป็นเด็กที่มีความสามารถนะครับ พี่ดอกอ้อก็ได้ไปดูน้องด้านหน้าเวที แล้วก็ชื่นชมน้องว่าเออเด็กผู้หญิงคนนี้มีความสามารถแล้วก็หนึ่งก็คือคุณแม่ดอกอ้อทุ่งทองเนี่ยก็ยังได้บอกว่าอุ๋งอิ๋งได้รับโอกาสที่ดีมากๆจากทางด้านบอสโจนั่นเองครับ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยได้ต่อยอดมาเป็นศิลปินที่โด่งดังขนาดนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าคุณแม่ดอกอ้อเนี่ยชื่นชมในความน่ารักของน้องด้วยว่าน้องตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ เมื่อวานนี้นะครับทุกคนเราได้เห็นบรรยากาศไปเนาะที่มีหลายคนพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเนี่ยเรารู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกดีใจนะครับที่ศิลปินอย่างตำนานอย่างคุณแม่ดอกอ้อไปถอนคำสาบานนะครับได้ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนหนึ่งเดียวครับกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยที่ตอนนี้มีโลโก้ของกังนัมคลินิก ซึ่งน้องเนี่ยได้รับเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองครับทุกคนต้องบอกได้ว่าเราจะเห็นโลโก้แปลกๆนะครับทุกคนที่มาสนับสนุนใน เอ็ม วี ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งตอนนี้ต้องถือได้ว่าน้องนะครับต้องเขาเรียกว่าอะไรรักษาภาพลักษณ์มากยิ่งขึ้นเนาะเราจะเห็นได้ว่าในการถ่ายคลิปอะไรต่างๆ คิดว่าทางด้านบอสโจแล้วก็หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาได้มีโอกาสประชุมกันแล้วแหละนะทุกคนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นอุ้มอิ่มมองว่าที่บอสโจมาจัดระเบียบยูทูบเบอร์เพิ่มมากขึ้น น่าจะด้วยการ save ด้วย เพราะว่าน้องเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น มีสินค้าหลายตัวที่สนใจในตัวน้องครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วการถ่ายทำยูทูบเบอร์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการรักษาภาพลักษณ์ขององค์กรนั่นเอง อันนี้เข้าใจบอสโจมากๆที่เข้ามาเข้มงวดในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนเนาะบอสโจเข้มงวดไม่ได้เพิ่มมากขึ้นหรอกนิดนึงครับทุกคนก็ถือว่า โอเคแล้วดีแล้วตอนนี้ถือว่าลงตัวแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับ happy มากๆนะครับทุกคนตอนแรกเนาะเราก็สงสัยว่าเอ๊ะโลโก้เนี้ยทำไมอุ๋งอิ๋งแบบ ได้ขึ้นมาคนเดียวเลยใน เอ็ม วี นะครับนั่นก็คืออ๋อน้องเป็นพรีเซนเตอร์ของกังนัมคลินิกนั่นเอง และต้องบอกว่า ตอนนี้ คิดว่านะครับกังนัมคลินิกเนี่ยก็มีการนัดคิวเนาะ อุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเนี่ยเหมือนกับไปถ่ายโปสเตอร์ คิดว่าน่าจะมีเนาะน่าจะมีน่าจะนัดกันไว้แล้วแหละ แล้วก็เราจะได้เห็นนะครับรูปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็บอสโจเนี่ยไปอยู่บนห้างเซ็นทรัลนะครับทุกคนซึ่งเป็น กังนัมคลินิกเขามีหลายสาขามากๆเราจะได้เห็นรูปของน้องเนี่ยอยู่ทั่วประเทศแล้วก็อาจจะได้เห็นบนบิลบอร์ดด้วยซึ่งอุ้มอิ่มเห็นกังนัมคลินิกเนี่ยเขามีการขึ้นป้ายบิลบอร์ดเยอะมากๆทั่วกรุงเทพมหานครเลยนะครับแล้วก็เราได้เห็นแน่ๆครับทุกคนกับอุ๋งอิ๋งบนป้ายบิลบอร์ดนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้ที่อุ้มอิ่มทำคลิปวิดีโอออกมานั่นก็คือคลิปของท่านผู้ว่าชัชชาติเนาะได้มีการดีใจกับน้องครับที่เพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยติดหนึ่งในมาแรงของประเทศไทยครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงครองอันดับหนึ่งอยู่แฟนคลับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือโอ้โหนะครับดันยอดวิวสุดฤทธิ์เลยนะครับเพื่อที่จะให้เพลงของน้องยืนหนึ่งในมาแรงนานๆนั่นเองครับทุกคนนะก็ต้องขอชื่นชมเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยถ้าเพลงเนี้ย ไม่ได้คนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ไม่ได้คนที่เขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบนี้นั่นเองครับทุกคนแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือตัวของน้องเองด้วยที่มีแรงดึงดูดให้ เอฟ ซี แฟนคลับเข้าไปดูแล้วก็ด้วยความสามารถเปล่งเสียงออกมาก็รู้แล้วว่าเป็นอุ๋งอิ๋งแล้วก็เสียงพุ่งเสียงแหลมเสียงดีมากๆนะครับทุกคนสะกดคนดูได้อยู่หมัดจริงๆสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยตอนนี้ใน TikTok คือเต็มมากแล้วก็ตอนนี้คือข่าวต่างชาติคือออกมา recap กันตอนนี้อุ้มอิ่มแบบอ่ะทำข่าวไม่ไหวแล้วคือเยอะมากเหลือเกินตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับคือส่งมาให้อุ้มอิ่มคือแบบแน่นหนาฝาคลั่งมากเยอะมากๆทุกคนอุ้มอิ่มอ่านทุกคนนะครับอุ้มอิ่มได้มีโอกาสเข้าไปดูทุกคนที่ออกมา recap นะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งน้องๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ดูแล้วนะครับได้ดูแล้วว่าแต่ละช่องพูดถึงน้องยังไงบ้างหรือว่าออกมา recap ยังไงบ้างนะครับเนาะแล้วก็เป็นเป็นสีสันครับทุกคนถือว่าเป็นหนึ่งเดียวที่เพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำตอนนี้มีชาวต่างชาติเอาไป recap เยอะที่สุดเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างชาติถือว่าทั่วประเทศกันเลยทีเดียวเนาะหลายคนก็อยากให้น้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยแม้กระทั่งท่านผู้ว่าชัชชาติยังได้ออกมาชื่นชมแล้วก็สนับสนุนน้องอยากให้น้องไปร้องเพลงร่วมด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะถ้าอุ๋งอิ๋งไปเนี่ยคือคิดว่านะ สวนลุมแตกแน่ๆสวนลุมแตกไม่มีที่วิ่งแน่ๆนะครับนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วครับทุกคนก็ดีใจกับทุกคนด้วยทุกคนตอนนี้โล่เงินมาถึงอุ้มอิ่มแล้วแต่ว่าตอนนี้อุ้มอิ่มอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ คือมาส่งที่โคราชคือวันนี้อุ้มอิ่มจะไปจัดรายการม่วนซื่นขึ้นร้อยสามนะครับก็ฝากทุกคนด้วยฝากทุกคนติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ ดีใจนะครับถือว่าโล่เงินเนี่ยเป็นของทุกคนนะครับเป็นของทุกคนเลยที่เข้ามากดติดตามอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ถ้าไม่มีทุกคนในวันวัน มาดูอุ้มอิ่มในวันนี้อุ้มอิ่มก็จะไม่ได้โล่นะครับเหมือนวันนี้เลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณอุ๋งอิ๋งขอบคุณทางด้านบอสโจขอบคุณทางผู้บริหารสาวน้อยเพชรแพงด้วยบอสโจนั่นเองคือใจดีมากๆนะครับคือมีโอกาสคือบอสโจจะแชร์ให้เราตลอดอ่ะไม่รู้เป็นอะไรบอสโจจะแชร์จะพูดถึงเราเรื่อยๆนะครับทำให้คนมาสนใจเรา น่ารักมากนะครับขอบคุณบอสโจอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็วันนี้ครับทุกคนเอาเพลงน้องให้อยู่นะวันนี้เข้าวันที่ห้าวันที่สี่แล้วเราดันเพลงน้องให้อยู่อันดับหนึ่งไปตลอดครองไปตลอดนะครับทุกคนแล้วก็ ให้ทะลุสิบล้านไปเลยนั่นแหละครับทุกคนให้อยู่แบบนะดันให้ถึงที่สุดเพราะว่าเพลงนี้เพราะเหลือเกินแล้วก็คิดว่าเปิดใส่ปีใหม่ปังนะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเปิดใส่ปีใหม่แล้วก็อุ้มเห็นหลายคนเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะไปกฐินไปงานกฐินแล้วก็เปิดเพลงนี้นะครับรถแห่รถอะไรเขาก็เปิดเพลงนี้กันนะครับนะสนุกสนานมากมายแล้วก็เป็นจังหวะที่ฟ้อนได้สำหรับเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพลงนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับทุกคนปังมากๆจริงๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังเนาะเอิ้นฮักนางเอกน้อยหลายๆรอบก็เข้าไปฟังก็คือตื่นเช้ามาใครเป็นแบบอุ้มอิมบ้างคว้าโทรศัพท์มาเพื่อที่จะดูว่าตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วสำหรับเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเราก็จะดูอยู่ตลอดดูอยู่เรื่อยๆเลยนะครับนะเปิดเพลงเวลาเดินทางก็จะเปิดเพลงอยู่ตลอดนะครับนะไปไหนมาไหนก็จะต้องเปิดฟังเพื่อที่จะให้ยอดวิวมันขึ้นแล้วก็อย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เราจะเห็นช่องพี่คลื่นเสียงฟ้าใสเนาะได้มีการทำคลิปแบบเรียลไทม์ให้เราได้ดูนะครับแล้วพี่เขาแนะนำอะไรทุกคนคือเข้าไปฟังครับพี่เขาแนะนำดีมากๆนะครับแล้วก็แบบแนะนำแนวทางให้เราไปเม้นให้เราไปแชร์อะไรแบบนี้ได้ดีมากๆเลยสำหรับช่องคลื่นเสียงฟ้าใสนะครับก็เข้าไปดูได้แล้วก็อีกช่องแม่หญิงพารวยนะครับก็ ดีเหมือนกันนะครับนะมีสาระอยู่ตลอดทิ้งท้ายตลอดนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้วันนี้ขอบคุณพี่ดอกอ้อนะที่ชื่นชมน้องแล้วก็ฝากทุกคนนะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ยิ้มข่าวกระแสด้วยนะคะ